สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คุณผู้ชมครับ เหรียญที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ อ่ะเหรียญทางซ้ายมือก่อนนะ เหรียญทางซ้ายมือเป็นเหรียญสองบาทสีเหลืองหล่อเก้ารุ่นเก่าครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ผมเออจีวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท เหรียญทางขวามือนะ เป็นเหรียญสิบบาทหล่อเก้ารุ่นเก่า ผมเออจีวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทครับ อ่ะมาดูรายละเอียดทีละเหรียญเลยเนาะ อ่ะเหรียญแรกนะ เหรียญแรกเป็นเหรียญนี้ก่อนนะ ย้ำราคานะเหรียญนี้เป็นเหรียญสิบบาทหล่อเก้ารุ่นเก่า ผมเอ่ยจีวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท รายละเอียดล่ะ ในเนื้อสีเหลืองเป็นรอเก้าหันไปทางซ้ายมือเนื้อสีขาวเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะ เนื้อสีขาวเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าอ่ะนี่คือด้านแรก ด้านที่สองล่ะ ในเนื้อสีเหลืองเป็นรูปราชวังครับ เนื้อสีขาวมีเลขสิบเป็นตัวไทยตัวหนังสือคำว่าบาทเลขสิบอาราบิก เนื้อสีขาวข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทย จุดสีขาวหนึ่ง สอง สาม สี่ครับ พอพานจุดสอสระจุดสองพันห้าร้อยหกสิบนะ สังเกตที่ปีพศนะว่าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ผมเอ่ยจีวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทครับ คุณผู้ชมฮะเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ปีพศนี้ตอนนี้ผมต้องการด่วนและต้องการจำนวนมากเลยนะครับ ดังนั้นใครมีเหรียญสิบบาทเหรียญนี้ และมีทั้งหมดกี่เหรียญบอกให้ผมทราบในคลิป บอกตอนนี้เลยครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะ แบงค์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์ยี่สิบหล่อเก้ารุ่นหล่อแปดครับ สำหรับใบนี้นะ สำหรับใบนี้ผมรับซื้อใบละ เก้าหมื่น บาทครับ สำหรับใบนี้รับซื้อใบละ เก้าหมื่น บาทนะ อ่ะมาดูกันเลยนะใบนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะใบนี้ดูกันง่ายๆเลยนะ ใบนี้ดูกันง่ายๆครับ ด้านแรกเป็นรูปรอเก้า ด้านแรกเป็นรูปรอเก้าพลิกไปดูด้านที่สองครับ คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ฮะ คนที่ยืนอยู่ตรงนี้เป็นรอแปดคุณผู้ชมฮะ ใบนี้ดูกันแค่นี้แค่นี้ครับรับซื้อใบละ เก้าหมื่น บาทครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะพาดูกันอีกรอบหนึ่งเลยนะ ย้ำราคานะสำหรับใบนี้ผมเอจิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อใบละ เก้าหมื่น บาทครับ ใบนี้ดูกันง่ายๆเลยนะ ด้านแรกเป็นรูปรอเก้า ด้านแรกเป็นรูปรอเก้าพลิกไปดูด้านที่สองครับ ด้านที่สองมีรูปรอแปดพระองค์ท่านยืนอยู่ตรงนี้อ่ะคุณผู้ชมฮะ ดูแค่นี้ครับรับซื้อใบละ เก้าหมื่น บาทครับ ใครมีแบงค์ยี่สิบใบนี้และมีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะ แบงค์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ครับ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์ห้าสิบหล่อเก้ารุ่นเก่าครับ ย้ำราคานะสำหรับใบนี้รับซื้อใบละ แปดแสน บาทครับ คุณผู้ชมฮะใครจะขายราคานี้กับผมเนี่ย จะต้องมีรายละเอียดตรงตามทั้งสองด้านและตรงตามทุกจุดจึงจะขายได้นะครับ อ่ะมาดูรายละเอียดไปพร้อมๆกันเลยเนาะ รายละเอียดจุดแรกครับ ตัวเลขห้าสิบบาทเป็นอาราบิกครับ ตรงนี้เป็นรูปรอเก้านะ เห็นนะมือซ้ายเขียนงดอยู่มือขวาเล่นเปียโนนะ ข้างบนเปียโนเนี่ยมีนกฮูกอยู่นะตรงนี้รอเก้าพระองค์ท่านบกมือนะ ตัวหนังสือเขียนคำว่าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอาหารที่สุดไม่ได้ครับ แต่สีน้ำเงินหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ คนที่อยู่ตรงกลางจะเป็นรอเก้าพระองค์ท่านใส่ชุดสูทนะสังเกตนะกำลังเขียนตัวหนังสืออยู่นะครับ ตัวเลขห้าสิบบาทเป็นตัวไทยครับตรงนี้เป็นรอเก้าสมเด็จพระราชินีนาถครับ ตรงนี้เป็นรอเก้าพระองค์ท่านทรงขึ้นครองพระราชบัลลังก์นะครับ รอเก้าพระองค์ท่านออกบวชครับพญาครุฑเป็นสีเขียวปีกซ้ายปีกขวาหางเป็นสีน้ำเงินเห็นไหม นี่คือด้านแรกของใบนี้ครับ ด้านที่สองล่ะอ่ะมาดูด้านที่สองกันนะครับ ด้านที่สองตัวเลขห้าสิบบาทส่วนข้างบนเป็นสีฟ้าข้างล่างสีน้ำเงินตัวหนังสือห้าสิบบาทครับ ขีดคู่ละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด รูปดอกไม้ขนาดจานหนึ่งรูปสองรูปครับ ตรงนี้เป็นรูปนายหลวงรอเก้าอ่ะคุณผู้ชมฮะ ตรงนี้เป็นเลขเจ็ดกับตัว เค ครับ ใครจะหยิบใบนี้มาขายกับผมเนี่ยจะต้องมีเลขเจ็ดกับตัว เค จะต้องมีครบทั้งหมดสองตัวจึงจะขายได้นะ พญาครุฑเป็นสีน้ำเงินตัวหนังสือรัฐบาลไทยตัวเลขห้าสิบบาทเป็นตัวไทยรูปดอกไม้หนึ่งจุด สองจุด สามจุดครับ อ่ะตรงนี้ล่ะ เลขเจ็ดกับทอธงครับ คุณผู้ชมฮะและนี่คือรายละเอียดทั้งหมดของแบงค์ห้าสิบใบนี้ครับ ใครมีแบงค์ห้าสิบใบนี้และมีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะ ต่อด้วยเหรียญนี้นะ เหรียญนี้เป็นเหรียญสองบาทสีเหลืองหล่อเก้า ย้ำราคานะเหรียญนี้ผมเอ่ยชื่อว่า Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทครับ รายละเอียดล่ะ คนที่อยู่ตรงกลางเป็นรอเก้าหันไปทางซ้ายมือตัวหนังสือเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะ ตัวหนังสือเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าอ่ะนี่คือด้านแรก ด้านที่สองล่ะ ข้างล่างก่อนนะข้างล่างมีเลขสองเป็นตัวไทยตัวหนังสือคำว่าบาทเลขสองอาราบิกตรงกลางรูปปัจจุบันครับ ข้างบนตัวหนังสือเขียนคำว่าประเทศไทยครับ พอพานจุดสอสลาจุดสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะ คุณผู้ชมฮะสังเกตที่ปีพศเลยครับว่าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผมเอ่ยชื่อว่า Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทครับ คุณผู้ชมฮะ ย้ำนะนี่เป็นเหรียญสองบาทสีเหลืองหล่อเก้าและเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผมเอ่ยชื่อว่า Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทครับ ใครมีเหรียญสองบาทสีเหลืองเหรียญนี้และมีทั้งหมดกี่เหรียญบอกให้ผมทราบในคลิปบอกตอนนี้เลยครับ